สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยง กับข่าวความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ กับดิฉันสิริวัฒนากราวพันธ์มารับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะ กับบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง คาดหุ้นไทยระยะสั้น ซิกแซก ซึมลง แนะลงทุน 6 กลุ่มกำไรฟื้นตัวเร็วในไตรมาสที่ 3 ปี 63นายชัยพร น้อมพิทักษ์เจริญ รองกรรมการผู้จัดการสายงานค้าหลักทรัพย์ บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชน เปิดเผยถึงแนวโน้มตลาดธุรกิจไทย ระยะสั้นช่วงกลางเดือนกันยายนถึงสิ้นเดือนตุลาคมว่า ดัชนีอาจอยู่ในลักษณะของการซิกแซกและซึมลง โดยมองแนวรับแนวต้านระดับ 1,250 จุด และ 1,310 จุดตามลำดับ เนื่องจากยังไม่มีปัจจัยบวกใหม่เข้ามาสนับสนุน การลงทุนขณะที่จากการพัฒนาวัคซีนต้านไวรัสโควิด -19 อาจต้องใช้ระยะเวลานานกว่าคาด และนักลงทุนก็ยังคงรอรายชื่อของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ รวมถึงมาตรการเพิ่มเติมรองรับการเปิดประเทศ รับนักท่องเที่ยวต่างชาติที่ล่าช้า ทำให้การฟื้นตัวของกำไรบริษัทจดทะเบียนโดยรวมอาจถูกยืดเวลาออกไป ดังนั้นกลยุทธ์การลงทุนช่วงนี้แนะนำถือหุ้นไม่เกิน 70% และหากดัชนีหลุด 1,300 จุดให้หาจังหวะซื้อเพิ่มแถว 1,250 จุด กลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ว่านักลงทุนนั้นควรกระจายความเสี่ยงการลงทุนไปในหลากหลายสินทรัพย์ในการลงทุนหุ้นนั้น และลงทุนตลาดหุ้นไทยและตลาดหุ้นต่างประเทศ สัดส่วน 80% และ 20% ตามลำดับสำหรับการลงทุนในตลาดหุ้นไทยและกลุ่มลงทุน การลงทุนกลุ่มที่คาดว่าจะมีกำไรฟื้นตัวได้เร็วในช่วงไตรมาสที่ 3 ปีนี้ คือ 1 กลุ่มอาหาร 2 กลุ่มเครื่องดื่ม 3 กลุ่มวัสดุก่อสร้าง 4 กลุ่มชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ 5 กลุ่ม Consumer Finance และ 6 กลุ่มประกัน มาต่อกันที่ตลาดหลักทรัพย์ขึ้น SP หุ้น BAT-3K 24 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 63 ดำเนินการตามขั้นตอนควบของบริษัท ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยหรือตลาดหลักทรัพย์ก็ขึ้นเครื่องหมาย SP ค่ะหุ้นบริษัทฮิตาชิเคมีคอลสโตเรจแบตเตอรี่ประเทศไทยหรือ BAT-3K ระหว่างวันที่ 24 กันยายน ถึง 2 ตุลาคม 63 เนื่องจาก BAT-3K ขอให้ตลาดหลักทรัพย์สั่งห้ามการซื้อขายของบริษัทเป็นการชั่วคราวในช่วงเวลาดังกล่าวรวม 7 วันทำการ เพื่อเตรียมการจัดสรรหุ้นสามัญของบริษัทใหม่ให้แก่ผู้ถือหุ้นเดิมของ BAT-3K และบริษัทฮิตาชิเคมีคอลเกตเวย์แบตเตอรี่ประเทศไทยจำกัดหรือ SCGB และการดำเนินการที่เกี่ยวข้องรวมถึงการแนะนำหุ้นสามัญของบริษัทใหม่เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ และ TPBI เผยบริษัทย่อยไทยโปรดักต์โค้ทติ้งอินดัสทรีจดทะเบียนตั้งบริษัทต่อกระทรวงพาณิชย์ นายกมลบริสุทธิ์ธนกุล ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินบริษัท TPBI จำกัดมหาชนหรือ TPBI เปิดเผยว่า บริษัทไทยโปรดักต์โค้ทติ้งอินดัสทรีจำกัดหรือบริษัทย่อย ได้จดทะเบียนจัดตั้งบริษัทต่อกรมพัฒนาธุรกิจการค้ากระทรวงพาณิชย์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือความเคลื่อนไหวของบริษัทจดทะเบียนที่มีความโดดเด่นในภาคเช้าวันนี้ หากคุณผู้ชมหรือนักลงทุนท่านใดต้องการติดตามข่าวสารเพิ่มเติม สามารถติดตามต่อได้ที่เว็บไซต์ hooninside.com และยังสามารถติดตามได้ที่ Facebook Instagram Twitter Telegram Line Square รวมทั้งรับชมย้อนหลังได้ที่ YouTube Channel ค่ะสำหรับวันนี้รายการเสิร์ฟข่าวก่อนเที่ยงก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 11:30 น.วันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ